จังหวัดลำพูน เมืองน่าเที่ยวที่มีเสน่ห์ของภาคเหนือ ททท.สำนักงานลำปาง ขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตคนในชุมชน กับแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนยอดนิยม การันตีด้วยรางวัล TAT Star รางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เริ่มจาก TAT Star 5 ดาว กับอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ที่มีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน และอำเภอสามเงาจังหวัดตาก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และสัตว์ป่า เที่ยวทุ่งกิ๊กกับอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ที่ท่องเที่ยวของคนรักการแคมปิ้งในทุ่งหญ้ากว้าง สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด เที่ยวน้ำตกก้อหลวง อุทยานแห่งชาติแม่ปิง น้ำสีฟ้ามรกตสวยงาม ใสสะอาด บรรยากาศร่มรื่น มีหินงอกหินย้อยสวยงาม เที่ยวแก่งก้อ อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ทะเลสาบวิวสุดสวย ล่องเรือไปตามทะเลสาบ ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ และ TAT Star 3 ดาว ร้านลุงทองคาเฟ่แอนด์เรสเตอรอง อิ่มครบจบที่เดียวกับเมนูอาหารครบเครื่อง หลากหลาย ทั้งอาหารไทยและยุโรป บรรยากาศกว้างขวาง ร่มรื่น นอกจากนี้ยังมีรางวัลดีเด่นยอดเยี่ยม จากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ประเภทแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ โดยชุมชนพระบาทห้วยต้ม หมู่บ้านแห่งศรัทธากลุ่มชาติพันธุ์ประกาเกยอ ตามรอยครูบาชัยยะวงศาพัฒนา เรื่องเล่าการทานมังสวิรัติและอาหารชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ เที่ยววัดพระพุทธบาทห้วยต้ม วัดประจำชุมชนพระบาทห้วยต้ม กราบสักการะสรีระร่างที่ไม่เน่าเปื่อยของครูบาชัยยะวงศาพัฒนา กราบสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย สร้างด้วยศิลาแลงทั้งองค์ สูง 64.39 เมตร สวยงามโดดเด่นเป็นสง่า ปิดท้ายกับการเที่ยวชมและซื้อสินค้าชุมชนที่ศูนย์วิจัยงานหัตถกรรมบ้านห้วยต้ม ศูนย์ส่งเสริมงานหัตถกรรมและวัฒนธรรมปกาเกยอ ผลิตภัณฑ์เครื่องเงิน งานจักสาน ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว และผ้าทอกระเหรี่ยงลายโบราณ ที่ทออย่างงดงาม